สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับลูกจันอีกแล้วนะคะ ที่ลูกจัน SP Channel นะ วันนี้ค่ะลูกจันจะมารีวิวสินค้าที่บอกเลยว่าเป็นสินค้าที่ลูกจันไม่เคยรีวิวมาก่อนเลยทุกคน คือตัวนี้นะเป็นสินค้า IG ตัวแรกเลยนั่นก็คือตัวนี้นะคะเป็น ตัวหูฟังบลูทูธนั่นเองนะคะ เป็น wireless Bluetooth magnetic stereo earphone ค่ะ ก็คือด้วยรูปลักษณ์เขาคือมันดีมาก คือมันเป็นแบบบลูทูธทุกคนคือไม่ต้องแบบเอาสายเสียบเข้ากับโทรศัพท์อะไรอย่างนั้นแล้วนะคะเราก็เป็นแบบ magnetic attraction นะคะ ก็คือแบบมันจะติดกัน ก็คือแบบเก็บง่ายพกพาสะดวก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ 10 นะคะ mm speaker driver ก็คือแบบอยู่ไกลได้ถึง 10 เมตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ sweat proof กันเหงื่อนะคะ กันเหงื่อนะทุกคน คือเหมาะสำหรับการแบบว่าไปออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ฟังเพลง มีไมโครโฟนในตัวนะคะ เป็นไมโครโฟน HD เสียงชัด เสียงคมเนาะ แล้วก็ telephoto ด้วย ก็คือไว้โทรคุยได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่ามีประโยชน์มากเลยนะ ลูกจันก็จะมาลองใช้ทุกคนดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า มาค่ะทุกคนมาเราจะมาเปิดด้วยกันนะคะที่ลูกจันแอบง้างไว้ก่อนเพราะว่ากลัวเปิดไม่ออกนะโชวุบ เปิดออกมานะคะ ข้างในก็คือจะมีหูฟังอยู่เนาะแล้วก็มีตัวนี้นะคะ ตัวนี้คืออะไรนะคะ คือเราแบบเรียวๆเลยเนาะทุกคนเป็น Bluetooth earphone เนาะอันตัวนี้น่าจะเป็นตัวคู่มือ user manual นะคะ ก็คือแบบคู่มือนั่นเองเนาะว่าใช้งานยังไงนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคน ภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ และนี่ก็คือหูฟังนะคะที่รักของเรานั่นเองนะคะ เรามาแกะกัน อุ้ยตรงนี้ นะคะแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ โอเค แล้วเราก็จะออกมานะคะ สีสวยมาก ตัวนี้นะคะเป็นสี silver นะ เป็นสีเงิน ก็จะเป็นสายประมาณนี้แบบเล็กๆนะคะ กระทัดรัด แล้วก็นี่ magnetic ของเขานะคะแบบมันติดกันเนาะ มันก็จะแบบพกพาสะดวกนะคะ แล้วก็นี่เป็นไมโครโฟนทุกคน ไมโครโฟนที่บอกเลยว่าแบบเพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้รับได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็กันเหงื่อด้วย แล้วก็ปรับสายได้ตามแบบแต่ละคนก็คือจะใช้สายสั้นสายยาวไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าสมมติว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันต้องใช้แบบนี้ปะ เก๋นะ สวยงามมาก เดี๋ยวลูกจันจะไปลองฟังเพลงดูนะคะ ว่าเสียงเป็นไง เดี๋ยวเราไปเปิดเพลงนะคะ เดี๋ยวจะเชื่อมกับ iPad ฟังเพลงกันแล้วเป็นไง เดี๋ยวลูกจันจะมาบอกค่ะ ไป ทุกคนคะ ว้าว ฟังแล้วนะคะเสียงดีมากทุกคนคมชัดลึกจริงๆนะคะคือสุดยอดแล้วก็มีไมโครโฟนด้วยปรับเสียงได้นะคะว่าเพิ่มเสียงเบาเสียงได้หมดเลยแล้วก็เมื่อกี้นะคะที่ลูกจันลืมบอกไปว่าในนี้นะคะสิ่งที่เขาให้มาเพิ่มเติมก็คือเป็นแบบเป็นยางเนาะมีมาอีก2คู่นะคะแล้วก็มีเป็นสายชาร์จค่าสายชาร์จนะคะบลูทูธนี่คือชาร์จแบตเอานะทุกคนเอาเดี๋ยวจะเอามาให้ดูก็จะชาร์จแบตตรงข้างๆนี้นะคะชาร์จแบตตรงนี้ คือดีมากทุกคนคือคู่ควรนะคะควรมีจริงๆแล้วก็บอกเลยว่าราคาเนี่ยเป็นกันเองมากอยากรู้ว่าราคาถูกขนาดไหนนะคะก็ลองไปเช็คดูได้นะคะไม่ว่าจะกับ Facebook นะคะ Facebook Fanpage ของเขาหรือว่าจะเป็น Lazada และ Shopee นะคะเดี๋ยวลูกจันจะขึ้นไว้ข้างล่างนี้เลยยังไงก็ลองไปดูกันนะคะชอบไม่ชอบยังไงบอกกันด้วยนะแต่ลูกจันชอบมากวันนี้นะคะเดี๋ยวลูกจันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบคลิปนี้อยากให้ลูกจันมารีวิวอะไรอีกนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจลูกจันด้วยคลิปหน้าลูกจันจะตามใจทุกคนเลยติ่งน้อยนะคะคอมเมนต์กันมาเยอะๆว่าอยากให้ทำคลิปอะไรนะวันนี้ลูกจันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย